สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะก็จะมีดาวย้ายอยู่สามดวงนะคะ ก็คือดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่ราศีเมษนะคะ เป็นการโคจรถอยหลังเนี่ยนะคะ ในวันที่หนึ่งธันวาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะคะ ดาวศุกร์นะคะโคจรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่แปด ธันวาคมนะคะ เวลาตีสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาที แล้วก็ดาวอาทิตย์นะคะ โคจรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่สิบหกธันวาคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าคนลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างไร คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยเนี่ยนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยนะคะ อ่า ก็ จะมีการกระเพื่อมนะคะ เนื่องด้วยดาวมฤตยูเนี่ยนะคะ มีการโคจรถอยหลังกลับไปอยู่ในเรือนการงานของเจ้าชะตา และดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะคะ ก็ได้ตำแหน่งเป็นประเนี่ยนะคะ อยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะคะ อ่า ซึ่ง อาจจะดูแล้วเหมือนเป็นตำแหน่งที่อ่อนแอ แต่ว่าก็ยังมีตำแหน่งราชาโชคร่วมเข้าไปด้วยนะคะ และก็ ถือว่านะคะ ถือว่า ก็ยังเหมือนกับว่า ในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยนะคะ มีการ พัฒนา มีการเปลี่ยนแปลงไปบางส่วน แต่ก็จะมีทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ ซึ่งอยู่ในเรือนสุภะเนี่ย อยู่ในเรือนแห่งความสุขความสมหวังความสำเร็จเนี่ยนะคะ ก็จะมีการโคจรที่แบบ ปกติมากขึ้นนะคะ ซึ่ง จะปกติจริงๆเนี่ย น่าจะวันที่ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ ก็จะมีการโคจรได้ ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าตั้งแต่วันที่สองธันวาคมไปเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ เขาก็เริ่มโคจรได้อย่างดีแล้วนะคะ หลังจากพักองศามา ก็ทำให้หยุดนิ่ง ความพัฒนาความคาดหวังเกี่ยวกับความสุขความสำเร็จเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้น แต่หลังวันที่สองธันวาไปเนี่ยนะคะ ก็เริ่มที่จะเห็น ช่องทางเห็นความสำเร็จนะคะ เกี่ยวกับ อะไรต่างๆที่เราได้คาดหวังคาด เขาเรียกว่าคาดความสำเร็จไว้นะคะ แล้วก็คิดว่า จะมีการพัฒนา มีการต่อยอดได้ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานได้ด้วยนะคะ ทีนี้ ในเรื่องการเงินล่ะ การเงินเป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ เนื่องด้วยอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีก็คือการเงินการทองเนี่ยนะคะก็อาจจะมีรายได้เข้ามาเยอะด้วยมีรายจ่ายเข้ามาเยอะด้วยนะคะก็ มีอะไรปนเปไปนะคะเยอะแยะไปหมดนะคะรายจ่ายเกี่ยวกับในครอบครัวเกี่ยวกับในบ้านเกี่ยวกับความของใช้ของ ที่จำเป็นนะคะทีนี้เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนอริเนี่ยนะคะ หลังวันที่สิบหกธันวาคมไปเนี่ยนะคะการเงินอาจจะสะดุดมากขึ้นนะคะอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ มากกว่าเดิมอีกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะเขาไม่ได้อยู่ดวงเดียวเขาก็ยังอยู่ร่วมกับดาวคู่ธาตุของเขาแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวคู่สมพลของเขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเห็นว่า จะมี เขาเรียกว่าจะมีอะไรอะไรที่ช่วยเหลือได้อยู่นะคะก็คือเกื้อกูลรายได้อันอื่นก็อาจจะมีเข้ามาได้มากอยู่แต่รายจ่ายนั้นเยอะอยู่นะคะถึงแม้จะมีการสะดุดหรือติดขัดบ้างเป็นช่วงๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การเงินการทองของคุณก็น่าน่าจะผ่านพ้นไปได้ดีนะคะปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยนะคะมันก็จะได้รับการแก้ไข แล้วก็เกิดการพัฒนาได้ดีด้วยนะคะซึ่งมันยังยังคงมีรายจ่ายอยู่นะคะรายจ่ายยังยังมากอยู่แต่มันจะผ่านพ้นไปได้ดีอยู่เนี่ยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสก็เริ่มดีขึ้นด้วยมีความเข้มแข็งมากขึ้นด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเงินก็มีดาวผู้ช่วยอีกสองดวง ก็คิดว่าคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอยู่ แต่ก็อย่าประมาทให้คุณบริหารเงินดีๆจัดการเรื่องเงินดีๆนะคะ อะไร สำคัญค่อยจ่ายนะคะอะไรที่ไม่จำเป็นก็ให้ช้าไปหน่อยนะคะก็จะทำให้ ประคองเกี่ยวกับรายได้ของคุณไปได้ดีนะคะทีนี้เรื่องความรักความสัมพันธ์ โดยรวมแล้วดูจาก ในในวิดีโอเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะดาวที่เกี่ยวกับความรักของคุณเนี่ยนะคะ โคจรเข้าสู่เรือนอริหลังวันที่แปดไปเนี่ยนะคะก็เป็นจังหวะชีวิตที่ความรักคุณอาจจะไม่ค่อยสดชื่น ไม่ค่อยราบรื่น อาจเกิดปัญหาหรือเกิด สะดุดติดขัดได้นะคะติดขัดได้อาจมีความไม่เข้าใจกันบ้างมีความขัดแย้งกันบ้างนะคะ แต่ก็ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะรุนแรงเท่าไหร่นะคะเพราะว่าดาวศุกร์ก็เหมือนอย่างที่กล่าวมาอยู่ร่วมกับดาวคู่ธาตุอยู่อยู่ร่วมกับดาวคู่สมพลอยู่เพราะฉะนั้น มันเหมือนกับว่ายังมีมิตรคอยช่วยเหลือ มีอะไรคอยเกื้อกูล มีอะไรอะไรที่คอยยับยั้งให้เราเนี่ยสามารถประคับประคองความรักไปได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ อ่า ก็ถือว่า มีจุดสะดุด มีจุดติดขัดอยู่ แต่ว่าคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ต้องอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะว่าคุณต้องระงับอารมณ์คุณให้เป็น ระงับ การใช้คำพูดคำจานะคะ ที่ไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย แล้วถ้าคุณดึงสติได้ประคับประคอง สติ ที่จะไม่ ไปกระทบกระทั่งคนรักหรือคู่ครองหรือหุ้นส่วนของคุณได้เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ ชีวิตความรักหรือ เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันก็จะ ไม่ได้กระทบกระเทือน แล้วก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะ ถึงแม้ว่าเดือนนี้ ความรักอาจจะไม่เด่นเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเรา ทำใจปล่อยวางไม่ได้โฟกัสในเรื่องจุดนี้ คุณก็จะสามารถมีความรักที่ดีไปเรื่อยๆได้อยู่นะคะ ก็สรุปก็คือการงานมีการผันผวนมีการเปลี่ยนแปลง การเงินมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูง แต่คุณก็จะผ่านพ้นได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ ต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินดีๆ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไม่อยากให้ไปโฟกัสค่ะ อยากให้ ประคับประคองไป อยากให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาไป อ่า แล้วก็ให้มีสติเยอะๆนะคะ ในการที่จะพูดหรือว่าตัดสินใจอะไร ต่างๆ ในช่วงจังหวะนี้ยังไม่เป็นจังหวะที่ดีในการตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เกี่ยวกับคำทำนายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสติ นะคะ ในการดำรงชีวิตให้มากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ